ผู้หญิงคนนี้นะครับถูกพบว่าคอตตก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเนี่ยมันมีเรื่องราวที่สลับซับซ้อนไปมากกว่านั้นแถมเธอเนี่ยยังเคยถูกขู่ทำร้ายอีกด้วยเรื่องราวนี้จะมีที่มาที่ไปอย่างไรไปติดตามกันต่อในลึกลับจับมาเล่า อี พี นี้ครับ สวัสดีครับมาพบกับผม Diamond Phachara
และฝนพัฒนันค่ะกับลึกลับจับมาเล่า อี พี ที่
สองร้อยยี่สิบสี่ ครับ
สำหรับ อี พี นี้นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคดีเลยนะคะที่ต่างสื่อใดๆเนี่ยก็ยังให้ความสนใจกับเรื่องราวของเธออยู่เนาะ
ใช่ มันเป็นหนึ่งในคดีปริศนานะครับที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้นะ อยากให้เพื่อนๆเนี่ยไปรอติดตามกันให้จบของวันนี้เลยว่าเรื่องราวคดีนี้ที่พวกเรานำมาเล่าเนี่ยมันจะน่าสนใจขนาดไหน
ใช่แล้วค่ะแต่ว่าก่อนอื่นนะคะที่เพื่อนๆเนี่ยจะไปฟังคลิปนี้กันนะก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับว่าเดี๋ยวเรื่องราวในวันนี้เนี่ยจะน่าสนใจขนาดไหนไปติดตามกันในลึกลับจับมาเล่า อี พี นี้ครับ คดีการหายตัวไปของ Mica Miller นะครับเป็นคดีที่ยังหาคำตอบไม่ได้มาจนถึงปัจจุบันเรื่องราวเนี่ยมันเกิดจากว่าผู้หญิงคนนี้นะครับอายุ สามสิบ ปีเธอเนี่ยถูกพบว่าคอตตในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ปี สองพันยี่สิบสี่ โดยที่มันก็ดูที่จะเป็นคดีที่จบลงง่ายๆแบบนั้นนะครับเพียงแต่ว่าก่อนหน้าที่เธอจะก่อเหตุทำตัวเองแบบนั้นเนี่ยปรากฏว่ามันมีเรื่องราวที่สามีของเธอนะครับมีการกักขังหน่วงเหนี่ยวเธอมีการทำร้ายร่างกายเธอและมีการทำอะไรต่างๆนานากับเธอก่อนที่มาเกิดเหตุการณ์ที่น่าสลดขึ้นกับตัวเธอเองโดยในวันที่พบร่างของเธอนะครับมีการพบภาพจากกล้องวงจรปิดที่เห็นว่าเธอเนี่ยไปซื้อปืนหลังจากนั้นก็ได้มีการเดินทางไปยังอุทยานแห่งชาติและได้ก่อเหตุกับตัวเองขึ้นจากตรงนี้นี่เองแหละคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดนะครับแต่เราจะต้องย้อนกลับไปฟังกันก่อนนะว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอก่อนหน้าที่จะเกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้น Mica Miller ได้แต่งงานกับสามีของเธออย่าง เจ พี Miller ในปี สองพันสิบแปด นะครับโดยที่ทั้งคู่เนี่ยเป็นศิษยาภิบาลของโบสถ์ Solid Rock นะครับแล้วก็มีความเคร่งศาสนาเป็นอย่างมากเลยสำหรับทั้งคู่นะครับโดยที่ Mica Miller เนี่ยกับ เจ พี Miller นะครับถึงแม้ว่าทั้งคู่จะแต่งงานกันไปแล้วก็จริงเนี่ยต่อมาในช่วงเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสาม หรือประมาณ ห้า ปีหลังจากที่ทั้งคู่แต่งงานกันนะก็ได้มีการแยกย้ายกันอยู่พูดง่ายๆคือแยกทางกันนั่นแหละครับแล้วหลังจากนั้นนะครับในเดือนตุลาคมปีเดียวกันนั้นเองเนี่ยทั้งคู่ก็ได้ยื่นขอหย่าด้วยกันนะซึ่งในเหตุผลในการยื่นขอหย่าเนี่ยเป็นเพราะว่ามิก้าได้บอกกับทุกๆคนนะครับว่า เจ พี หรือสามีของเธอเนี่ยชอบในการทำร้ายร่างกายข่มขู่เธอต่างๆนานานะครับซึ่งมันก็ทำให้เธอเนี่ยอยู่กับเขาไม่ไหว เจ พี เนี่ยจึงจำเป็นจะต้องมาออกมาปฏิเสธถึงเรื่องราวที่ภรรยาเป็นคนกล่าวอ้างมาแบบนั้นนะว่าไปทำร้ายเธอไปขู่เธอแบบนี้โดย เจ พี เนี่ยได้บอกกับทุกคนนะครับว่าตัว Mica Miller เองเนี่ยเธอมีปัญหาทางจิตนะก็เลยเที่ยวไปบอกใครต่อใครว่าตัวเขาเองเนี่ยไปทำร้ายเธอ โดยที่พอมาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสี่ หลังจากเกิดเหตุการณ์ยื่นฟ้องขอหย่ากันแล้วเนี่ยทั้งคู่แยกกันอยู่ก็จริงนะครับแต่ว่ามิก้าเนี่ยได้ถูก เจ พี นะครับบังคับให้ไปโรงพยาบาลจิตเวชโดยที่เธอเนี่ยไม่ยินยอมนะครับหลังจากนั้นเนี่ยพอเธอได้ออกจากการตรวจเสร็จสับเรียบร้อยแล้วตรงนี้เนี่ยไม่ได้มีระบุนะว่าแพทย์เนี่ยตรวจว่าเธอเนี่ยมีปัญหาทางจิตจริงหรือเปล่าเพียงแต่ว่าในช่วงวันที่เธอออกจากโรงพยาบาลนะครับเธอก็ได้พบว่ารถของเธอเนี่ยหายไปนั่นก็คือ เจ พี นะครับเป็นคนเอารถแล้วก็เอากระเป๋าของเธอเนี่ยเอาไปซ่อนนะครับเพื่อให้เธอเนี่ยไม่สามารถที่จะหนีได้หลังจากนั้นนะครับเธอจึงได้กลับมาที่บ้านโดยที่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในวันนั้นพอมาในเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับมิก้าเนี่ยได้พบว่าบนรถของเธอนะครับมี จี พี เอส ติดอยู่โดยที่คนที่เป็นคนติดเนี่ยเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจาก เจ พี สามีของเธอนั่นเองหลังจากนั้นนะครับก็ได้มีเหตุการณ์ที่ เจ พี เนี่ยไปเจาะยางรถเธอนะครับให้รถเธอเนี่ยขับไม่ได้แถมยังมีการข่มขู่เธอต่างๆนานาในโซเชียลมีเดียของเธออีกด้วยนะซึ่งนั่นเองนะครับจึงทำให้มิก้าเนี่ยไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะว่าเธอเนี่ยถูกคุกคามจนเธอเนี่ยทนไม่ไหวแล้วนะครับทั้งคู่เนี่ยก็มีการต่อสู้กันในชั้นศาลหลายต่อหลายครั้งเลยนะจนสุดท้ายเนี่ยได้มีคำสั่งศาลห้ามไม่ให้ เจ พี เนี่ยเข้าใกล้มิก้าซึ่งหลังจากเหตุการณ์ตรงนั้นนะครับทำให้มิก้ากับ เจ พี เนี่ยเหมือนกับความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยมันแทบที่จะต่อกันไม่ได้แล้วนะในช่วงเวลานั้นนั่นจึงทำให้เธอเนี่ยเกิดเหตุการณ์ที่หวาดระแวงตัว เจ พี มากขึ้นเรื่อยๆนะเพราะว่าจากก่อนหน้านี้จำได้ไหมว่ามีการทั้งขู่ทั้งทำร้ายพาไปส่งโรงพยาบาลจิตเวชเอารถไปซ่อนกรีดยางรถเธอต่างๆนานาถึงแม้ว่าจะมีคำสั่งศาลเนี่ยที่ห้ามไม่ให้ เจ พี เข้าใกล้ตัวของเธอแล้วเธอก็ยังรู้สึกว่าเธอไม่ปลอดภัยอยู่ดีนะครับจนกระทั่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมิก้าก็ได้บอกคนรอบข้างนะครับว่าเหตุการณ์ที่เธอถูกข่มขู่หรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยเธอก็พยายามที่จะไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายครั้งแล้วแต่มันก็ยังไม่ได้มีอะไรที่คืบหน้าสักเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรที่รุนแรงมากไปกว่าการที่ข่มขู่เท่านั้นนะครับส่วนตัว เจ พี เนี่ยก็มีการเข้าไปแจ้งความเขาก็ถอยห่างออกมาไม่ยุ่งกับเธอแล้วหลังจากนั้นก็กลับมาทำใหม่อีกอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะมันมีข้อจำกัดของกฎหมายทางด้านการครอบครองทรัพย์สินต่างๆแล้วครอบครัวที่ไม่สามารถเข้ามาแตะได้ก็อาจจะคล้ายๆกับเหตุการณ์ของไทยเนาะที่ถ้าเป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวทะเลาะกันเนี่ยเจ้าที่ตำรวจก็อาจจะแบบยุ่งมากไม่ค่อยได้ซึ่งจากตรงนั้นเองนะครับทำให้เธอเนี่ยสะสมความเครียดไว้ค่อนข้างเยอะนะจนในช่วงเวลานั้นเองเนี่ยเป็นไปได้ว่าเธออาจจะมีอาการทางจิตขึ้นมาแล้วจริงๆนะเธอเนี่ยหวาดระแวงอยู่ตลอดเวลาจนกระทั่งมาถึงวันเกิดเหตุนะครับในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนปี สองพันยี่สิบสี่ โดยที่ในวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่เธอนะครับเสียชีวิตนั่นเองในช่วงเช้าเนี่ยมิก้าเนี่ยถูกพบว่าไปซื้อปืนที่ร้าน Dick Pawn Shop นะครับที่เมือง Myrtle Beach ที่อยู่ในรัฐ South Carolina โดยที่การซื้อปืนในครั้งนี้เนี่ยถูกบันทึกไว้ได้ด้วยกล้องวงจรปิดของร้านนะครับที่เห็นว่าเธอเนี่ยเข้ามาซื้อปืนด้วยตัวเองจริงๆหลังจากนั้นเนี่ยพอซื้อปืนเสร็จแล้วนะเธอได้เดินทางต่อไปยัง Lumber River State Park นะครับที่อยู่ในรัฐ North Carolina ระหว่างทางเธอได้หยุดแวะปั๊มเติมน้ำมันนะครับ แล้วก็ได้มีกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเธอในขณะที่ไปเติมน้ำมันโดยที่เธอเดินทางมาคนเดียวอีกด้วยในบริเวณตรงนั้นนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็พบว่ารถของเธอเนี่ยแล่นเข้ามายังอุทยานแห่งชาติ และก็ไม่มีใครพบเห็นเธออีกเลย แต่ก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุนะครับ มิก้าเนี่ยได้โทรหาเจ้าที่ เก้าหนึ่งหนึ่ง นะ แล้วก็ได้บอกว่าตัวเธอเองเนี่ยกำลังจะก่อเหตุคอตตขึ้นนะครับ แล้วก็ได้บอกกับเจ้าที่ว่าให้ช่วยบอกครอบครัวให้ด้วยนะ ว่าเธอเนี่ยเป็นคนตัดสินใจลงมือด้วยตัวเธอเอง และให้เจ้าที่เนี่ยตามมาเก็บร่างของเธอด้วย แล้วหลังจากนั้นนะครับ เธอก็ได้วางสายไปโดยที่เจ้าที่เนี่ยก็ยังไม่ทันได้ห้ามนะ แต่ในช่วงเวลานั้นเนี่ยเจ้าที่นะครับที่ตกใจมากๆเนี่ยจึงรีบส่งเจ้าหน้าที่นะครับมายังที่เกิดเหตุ มายังสถานที่ที่เธออยู่ในทันทีเลยนะ เพราะว่าเธอเนี่ยก็แจ้งเนาะบอกว่าเธอเนี่ยมาจัดการทำกับตัวเองที่ไหนยังไงกำลังจะทำกี่โมงอะไรอย่างนี้นะ บอกเจ้าหน้าที่หมดเลย เจ้าหน้าที่รีบเดินทางมา แต่สุดท้ายก็ไม่ทันนะครับ มาพบร่างเธอเนี่ยที่นอนเสียชีวิตโดยที่มีปืนเนี่ยตกอยู่ข้างๆ โดยสภาพร่างของเธอนะครับถูกพบอยู่ใน Lumber River ก็คือสถานที่แห่งนั้นนั่นเองนะ โดยที่เธอเนี่ยเสียชีวิตจากการที่ใช้ปืนจัดการตัวเองนะครับ เจ้าหน้าที่เนี่ยได้พบปลอกกระสุนและทรัพย์สินส่วนตัวของเธอในบริเวณที่เกิดเหตุ ซึ่งทำให้สามารถสรุปได้อย่างง่ายดายเลยจากคดีนี้ว่าเธอเนี่ยก่อคดีคอตตแต่กว่าที่เจ้าหน้าที่เนี่ยจะเก็บหลักฐานได้ทั้งหมดนะครับ มันใช้พลังงานค่อนข้างมากเลย เจ้าหน้าที่เนี่ยจึงต้องแวะดื่มน้ำดื่ม ซี True นะครับ น้ำดื่มไร้ฉลากแบรนด์แรกของประเทศไทย โดยที่สามารถรีไซเคิลได้ทั้งฝาขวดฉลากพี่แจ็คอันนี้นะครับ ขนาด หกร้อยยี่สิบ มิลลิลิตรเนี่ยมาในราคาเพียงแค่ เจ็ด บาทเท่านั้น ถ้าแบบ สิบสอง ขวดเนี่ยมาในราคาแค่ หกสิบเก้า บาท ถือว่าถูกแล้วก็คุ้มค่ามากๆเลยทีเดียว หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาและห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศ ดื่มน้ำดื่มคุณภาพและยังรักโลกไปกับ ซี ทู น้ำดื่มที่ใสสะอาดแบบ ซี ทู น้ำดื่มที่ไดมอนด์กับฝนเลือกนะครับ หลังจากการเสียชีวิตที่ค่อนข้างที่จะดูปริศนาแบบนี้นะครับ เจ้าที่เนี่ยก็พยายามที่จะไปตามสืบดูนะว่า เอ๊ะ ก่อนหน้านี้มันเคยเกิดเหตุอะไรขึ้นหรือเปล่านะ แล้วก็ได้พบว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทั้งคู่ระหว่าง เจ พี กับมิก้าเนี่ยเคยมีคดีด้วยกันก็คือการแบบตามทำร้ายร่างกายนู่นนี่นั่นนะ เจ้าที่ก็เลยยังคิดว่า เอ๊ะ หรือบางทีไม่ใช่คดีที่เธอเนี่ยจัดการตัวเองนะ อาจจะเป็นการจัดฉากของ เจ พี ก็ได้ แต่เจ้าที่ก็ยังไม่พบหลักฐานอะไรอื่นๆนะครับ นอกจากการที่ว่าเธอเนี่ยเดินทางไปยังสถานที่แห่งนั้นเพื่อจัดการกับตัวเองในวันนั้น ซึ่งจากการเสียชีวิตที่ค่อนข้างที่จะปริศนาแบบนี้อย่างที่บอกไปนะครับว่ามันก็ทำให้เจ้าที่เนี่ยก็ยังไม่สามารถจะฟันธงได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าสรุปแล้วเธอเนี่ยเป็นคนทำตัวเองจริงๆหรือเปล่า ซึ่งมันก็ส่งผลทำให้มีข้อสงสัยมากมายเกี่ยวกับคดีนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องไปฟังกันต่อในวิเคราะห์เคสนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นในคดีนี้กันบ้างที่เจ้าที่เนี่ยเขาอาจจะแบบคิดขึ้นมานะว่าเอ๊ะหรือบางทีมันอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้ขึ้นหรือเปล่า ก็ต้องไปฟังกันต่อในวิเคราะห์เคสวันนี้ครับ
หลังจากเหตุการณ์การเสียชีวิตของ Mica Miller ในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ปี สองพันสี่ ก็ได้มีเหตุการณ์หลายอย่างเลยนะที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นนะคะ เพราะอย่างที่ไดมอนด์เนี่ยได้เล่าไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะว่ามันดูเหมือนกับจะเป็นเรื่องของคดีที่เธอเองเนี่ยเป็นการตัดสินใจด้วยตัวเองนะว่าอยากจะจบชีวิตแบบนั้น แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันก็ยังมีใครหลายๆคนนะคะยังตั้งข้อสงสัยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้อยู่ โดยการสืบสวนเรื่องราวนี้เบื้องต้นนะคะตัวของนายอำเภอเองนายโรเบอร์สันเคาน์ตี้นะตอนนั้นเนี่ยซึ่งก็ได้มีการทำงานร่วมมือในการสืบสวนกับเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ เนี่ยตัวเขาเองเนี่ยยังก็มีความสงสัยอยู่ในตัวของ เจ พี หรือว่าสามีของเธอแต่ว่าการสืบสวนเบื้องต้นเนี่ยที่ได้มีการเก็บรวบรวมมาหรือพยายามที่จะหาสาเหตุแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่ามันไม่ได้มีหลักฐานอะไรที่จะไปมัดตัวได้ว่า เจ พี เนี่ยเป็นคนฆาตกรรมเธอมันก็เลยทำให้คดีนี้เนี่ยไม่ถูกตัดสินว่าเป็นคดีฆาตกรรมแล้วมันก็มีหลักฐานอย่างหนึ่งนั่นก็คือเป็นวิดีโอซึ่งหลักฐานที่มีอยู่เนี่ยมันก็บ่งชี้ไปในแนวทางที่ว่าเธอเนี่ยทำตัวเองนะไม่ว่าจะเป็นวิดีโอที่เธอเนี่ยได้เดินเข้าไปซื้อปืนและมีการโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าเธอเนี่ยกำลังจะทำอะไรและอยู่ที่ไหนแต่เพราะเรื่องราวที่มันน่าสงสัยหรือการกระทำของเธอแบบนี้เนี่ยแหละนะมันก็เลยทำให้หลายคนเนี่ยคิดว่าหรือจริงๆแล้วเนี่ยกำลังถูกใครบางคนเนี่ยบงการชีวิตเธออยู่หรือบีบบังคับให้เธอเนี่ยต้องทำแบบนี้โดยในกรณีของมิก้าเองเนี่ยจริงๆเนี่ยมันก็มีหลายประเด็นเลยนะคะที่มันดูแล้วมันก็ยังแปลกๆอยู่เนาะถึงแม้ว่าจะมันจะไม่มีหลักฐานชี้ชัดนะคะว่าสามีเนี่ยเป็นคนทำแต่มันก็จะมีแบบบางสิ่งบางอย่างเนาะที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้และมันก็ดูเหมือนกับว่าไม่ make sense สักเท่าไหร่นะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าประเด็นแรกเนี่ยเป็นเรื่องราวของอะไรอย่างแรกเลยนั่นก็คือประวัติการใช้ความรุนแรงแล้วก็การถูกข่มขู่จาก เจ พี หรือสามีของเธอซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็รู้กันดีนะว่าตัวมิก้าเองเนี่ยก็ได้มีการโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะว่าเธอเนี่ยกำลังถูกก่อกวนถูกคุกคามถูกขโมยรถยนต์ไปขายซึ่งเธอเนี่ยเชื่อว่าคนที่ลงมือเนี่ยคือสามีของเธอเองแล้วเหตุการณ์อันนี้เนี่ยแหละมันก็เลยทำให้เธอเนี่ยกลัวในความปลอดภัยของตัวเองเลยมีการที่จะพยายามขอคำสั่งศาลนะไม่ให้สามีของเธอที่แบบแยกกันอยู่แล้วเนี่ยเข้ามายุ่งวุ่นวายในชีวิตของเธออีกในช่วงที่เธอเนี่ยยังมีชีวิตอยู่และประเด็นที่สองนั่นก็คือการที่ตัวของเธอเนี่ยถูกนำส่งโรงพยาบาลจิตเวชนะโดยคนที่กระทำเนี่ยก็คือสามีของเธอและเป็นการกระทำที่เธอเนี่ยไม่ได้ยินยอมโดยในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสี่ มิก้าถูกนำตัวเข้ารักษาในโรงพยาบาลจิตเวชโดยตำรวจในเมืองของเบอร์เทลบีซึ่งตัวเธอเองเนี่ยไม่ได้ยินยอมให้ทำแบบนั้นแต่ว่าสามีหรือว่า เจ พี ของเธอเนี่ยเป็นคนบังคับเธอไปและพอหลังจากที่เธอเนี่ยได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วเนี่ยก็กลายเป็นว่าทรัพย์สมบัติของเธออย่างเช่นรถยนต์เนี่ยก็ถูกขโมยไปอีกแล้วก็มารู้ทีหลังนะคะว่าจริงๆแล้ว เจ พี เนี่ยแหละหรือสามีของเธอเนี่ยเป็นคนเก็บกุญแจรวมถึงกระเป๋าต่างๆของเธอไว้ซึ่งก็คาดว่าการที่สามีทำแบบนี้เนี่ยก็คือป้องกันไม่ให้เธอหนี ส่วนประเด็นที่สามที่มันดูแปลกๆเลยนะคะนั่นก็คือพฤติกรรม เจ พี นะหลังจากที่เธอเสียชีวิตเนี่ยสามีของเธอได้มีการจัดงาน Celebration of Life ขึ้นที่โบสถ์ซึ่งลักษณะงานเนี่ยก็อย่างตามชื่อนะคะมันเป็นลักษณะงานของการที่เฉลิมฉลองแน่นอนว่าหลายๆคนเนี่ยก็มองว่ามันไม่สมเหตุสมผลสักเท่าไหร่นะทั้งๆที่เพิ่งสูญเสียภรรยาไปเนี่ยแต่ทำไมถึงมาจัดงานฉลองอะไรแบบนี้ได้โดยคนปกติเนี่ยเขาจะไม่ทำแบบนี้กันแถมตัว เจ พี เองเนี่ยก็ไม่ได้มีท่าทีที่ว่าเสียใจเลยแม้แต่น้อยที่แบบว่าคนที่เคยอยู่ด้วยกันเนี่ยจากโลกนี้ไป แล้วก็พฤติกรรมแบบนี้เนี่ยแหละมันก็เลยทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยต่างก็สงสัยในตัวเขานะว่าเขาเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องต่อการจากไปของเธอหรือเปล่าส่วนประเด็นที่สี่นะคะก็จะเป็นประเด็นในเรื่องของการสืบสวนของตำรวจนะที่หลายคนเนี่ยอาจจะมองว่าดูแล้วมันเหมือนกับ ไม่ค่อยจะสมบูรณ์สักเท่าไหร่ โดยทางครอบครัวและทนายของมิก้าเองเนี่ยก็ได้มีการตั้งข้อสงสัยในเรื่องนี้ ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยได้มีการทำงานอย่างเต็มที่สุดความสามารถจริงๆหรือเปล่า ถึงแม้ว่าจะมี เอฟ บี ไอ เนี่ยเข้ามาดูคดีนี้ด้วย แต่สังคมเนี่ยก็ยังคงตั้งคำถาม รวมถึงครอบครัวของเธอเองเนี่ยก็ยังสงสัยในเรื่องนี้อยู่ดีนะคะ เพราะอย่างที่บอกไปว่าจริงๆแล้วตัวของเธอเองเนี่ยก็เคยมีการขอออกหมายศาลหรือว่ามีการบอกกับตำรวจไปแล้วว่าเคยถูกสามีหรืออดีตสามีเนี่ยข่มขู่คุกคามต่างๆนานา แต่ดูเหมือนกับว่าตัวอดีตสามีหรือ เจ พี เนี่ยแทบจะไม่ได้ถูกดำเนินการทางคดีหรืออะไรเลยแม้แต่น้อย แม้จะมีหลักฐานที่ชัดเจนก็ตามว่า เจ พี เนี่ยข่มขู่แล้วก็ก่อกวนเธอในช่วงที่เธอเนี่ยกำลังมีชีวิตอยู่ แม้ว่าจะมีหลักฐานจากกล้องวงจรปิดนะคะที่ชี้ชัดว่าตัวเธอเองเนี่ยเดินทางไปซื้อปืนรวมถึงเดินทางต่อไปยังอุทยานเองหรือว่าที่เกิดเหตุเนี่ยหลายคนก็ยังมองว่าไอ้จุดๆนี้มันก็ยังดูแบบแปลกประหลาดอยู่ดี และหลักฐานที่พบในที่เกิดเหตุต่างๆนะคะมันก็ไม่สามารถที่จะชี้ชัดหรือระบุได้อย่างชัดเจนด้วยนะว่าการที่เธอเป็นแบบนี้ไปเนี่ยมันเป็นการที่มีบุคคลอื่นเนี่ยพยายามเข้ามาทำให้เธอเป็นแบบนี้หรือเปล่านะคือหลักฐานเนี่ยมันมันไม่ได้ชี้ชัดเป็นในแนวทางนั้นไงมันก็ค่อนข้างคลุมเครือนะคะมันก็เลยทำให้แบบทางครอบครัวเองเนี่ยก็เสียใจแล้วก็ได้ตั้งข้อสงสัยแบบนั้นขึ้นมารวมถึงทนายของมิก้าเองด้วยส่วนประเด็นสุดท้ายนะคะก็จะเป็นประเด็นเกี่ยวกับสุขภาพจิตของมิก้าเองค่ะซึ่งตัวสามีเนี่ยก็มีการเหมือนบอกด้วยเหมือนกันนะว่าจริงๆแล้วมิก้าเนี่ยก็มีปัญหาสุขภาพจิตเหมือนกันก็เพราะว่าเธอเป็นแบบนี้ไงมันก็เลยทำให้นำไปสู่จุดจบแบบนี้แต่ทีนี้เนี่ยมันก็เกิดการตั้งคำถามอีกนะคะว่าเอ๊ะแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยมิก้าเองก็เป็นคนปกติแล้วทำไมถึงแบบกลายมาเป็นคนมีปัญหาสุขภาพจิตได้ มันก็ย้อนกลับไปอีกว่า เอ๊ะ หรือว่าจริงๆแล้วก็มันคนทำให้เธอเนี่ยรู้สึกเครียดกดดัน แล้วมันก็ทำให้รู้สึกว่าชีวิตไร้ทางออกแบบนี้หรือเปล่า มันก็เลยนำไปสู่การที่แบบเธอต้องกลายเป็นคนที่แบบว่ามีปัญหาสุขภาพจิต แล้วก็ไปจบอย่างที่ไดมอนด์เนี่ยได้เล่าไป เออ ประเด็นนี้นะคะ มันก็น่าคิดเหมือนกัน ไอ้เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ มันก็เลยทำให้ครอบครัวรวมถึงทนายของมิก้าเองเนี่ยได้มีการออกมาเรียกร้องให้รัฐเนี่ยมีการแก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการใช้ความรุนแรงในครอบครัวนะคะ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เกิดเหตุลักษณะแบบนี้ แล้วก็มีการย้ำซ้ำๆเลยว่าเนี่ยมันสำคัญมากๆเลยกฎหมายเนี่ยมันควรที่จะแบบว่า เอาผิดคนที่ใช้ความรุนแรงในครอบครัวให้มันเด็ดขาดมากกว่านี้ นอกจากจะเรียกร้องให้มีการแก้ไขกฎหมายแล้ว ตัวของครอบครัวเองก็ได้มีการว่ากันว่านะคะ มีการเจรจาลับกับอดีตสามีหรือว่า เจ พี ด้วยนะคะ โดยการเจรจาในครั้งนั้นเนี่ยข้อตกลงต่างๆเนี่ยเห็นว่านะถูกปิดนะคะ ไม่มีการเปิดเผยสู่สาธารณะ ซึ่งเนี่ยมันก็เลยทำให้แบบยังไม่มีใครรู้นะคะว่าทางครอบครัวของมิก้าเนี่ยเรียกร้องอะไรกับอดีตสามีหรือว่า เจ พี หรือ เจ พี เนี่ยจะต้องแบบจ่ายอะไรยังไงบ้าง เพื่อที่จะแบบชดเชยแล้วก็เยียวยาสิ่งที่เกิดขึ้น โดยเหตุการณ์นี้เนี่ยก็ได้รับความสนใจนะจากชุมชนแล้วก็สาธารณชนในตอนนั้นมากๆเลยนะ เพราะว่าลองคิดดูซิว่ามันเป็นเรื่องราวที่จริงๆมันเริ่มต้นจากการใช้ความรุนแรงในครอบครัว แล้วมันก็มีผลกระทบไปถึงขั้นที่แบบว่าทำให้คนในครอบครัวเนี่ยเหมือนกับต้องตัดสินใจจบชีวิตตัวเองเพราะไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงอะช่วยกันออกมาตระหนักถึงความสำคัญเรื่องนี้มากขึ้น แล้วก็ออกมาเรียกร้องนะให้รัฐเนี่ยต้องแก้กฎหมายสมัยนะคะให้มันแบบว่าน่ากลัวมากขึ้น และเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้คนเนี่ยใช้ความรุนแรงในครอบครัวจนเกิดเหตุสลดแบบนี้อีก โดยเหตุการณ์นี้เนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์นะเพื่อนๆที่เรียกได้ว่าสะท้อนให้เห็นนะถึงข้อเสียนะคะของการใช้ความรุนแรงในครอบครัวจนมาถึงปัจจุบันนี้เลยทีเดียว แล้วก็เรียกได้ว่าต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวมิก้าด้วยนะคะกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นถึงแม้ว่าณตอนนี้เนี่ยหลายคนเนี่ยก็ยังเชื่อว่าเรื่องราวนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องราวที่เธอเนี่ยจบชีวิตตัวเอง แต่จะต้องมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เธอเป็นแบบนี้ก็ตาม แล้วเรื่องราวของเธอเนี่ยก็จบลง
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวที่พวกเราเนี่ยนำมาเล่าให้กับทุกคนฟังกันในวันนี้
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคดีนะคะ ที่เป็นปริศนาแต่หลายคนเนี่ยก็คือฟันธงไปแล้วนะว่าเฮ้ยมันไม่สามารถที่จะแบบอยู่ดีๆคนเราเนี่ยมันจะไปทำอะไรแบบนี้ด้วยตัวเองได้หรอกนะมันไม่มีทางนะคะ มันต้องมีใครบงการอยู่แน่นอน
ใช่ ตัวเธอเองเนี่ยก็อย่างที่บอกไปว่าตั้งแต่แรกมานะก็มีการแบบหวาดระแวงสามีที่คอยแบบจัดการทำอะไรเธอคอยบงการคอยใช้ความรุนแรงกับเธออยู่ตลอดซึ่ง
อืม อืม
อาจจะมองได้สองมุมมองมุมมองแรกคืออาจจะโดนกดดันให้ทำ
ค่ะ อืม
เพราะว่าเธอเนี่ยอาจจะมีอาการทางจิตขึ้นมาจริงๆไงจากความเครียดที่แบบไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยจะหาทางออกจากสามียังไงถูกไหมกับอีกอันนึงก็คืออาจจะเป็นการจัดฉากขึ้นมาของสามีของเธอเองก็เป็นไปได้
อืม อืมแล้วก็อย่างที่ว่าไปอะนะคะว่ามันก็มีคนหลายคนก็สงสัยนะว่าเฮ้ยแบบอยู่ดีๆจะไปตรงนั้นเองได้ยังไงแล้วทำไมถึงต้องมีการโทรบอกด้วยว่าเอออยู่ตรงนี้หรืออะไรแบบเนี้ยทั้งๆที่คนที่แบบบางคนเนาะถ้าแบบตั้งใจที่จะไปจริงๆเขาอาจจะแบบไม่ต้องมานั่งโทรบอกใครก็ได้หรือเปล่า
อืมอาจจะเป็นเพราะว่าเธออาจจะกลัวว่าไม่มีใครรู้ไงว่าหายไปไหนแบบบอกไปเลยว่าเราจะไปอยู่ที่นี่นะแล้วก็จะทำอะไรลงไป
อืม
ใน อี พี นี้เราเป็น อี พี แรกเนาะที่พวกเราเนี่ยหลีกเลี่ยงคำโดยการใช้คำว่าคอตตมันอาจจะฟังดูประหลาดนิดนึงนะแต่ว่า
อืม อืม
เออคือเราพยายามจะสรรหาคำที่มันแบบฟังดูแล้วหลีกเลี่ยงในการที่จะสื่อไปเป็นเรื่องราวแบบนั้นแล้วกันเพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวคอนเทนต์อะไรมันก็จะทำให้มีปัญหาไปอยู่ตลอด
อืม เรียกได้ว่าจริงๆค่อนข้างจะเซนซิทีฟเนาะเราก็เลยต้องแบบหาวิธีการว่าเฮ้ยทำยังไงแบบให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าใจนะคะแล้วก็ไม่ใช้คำที่มันรุนแรงเกินไป
อืม ใช่เพราะว่าจริงๆอยากจะบอกทุกคนนะครับว่าพวกเราเนี่ยพยายามลองมาหมดแล้วไอ้พวกคำที่หลีกเลี่ยงเนาะไม่ว่าจะเป็นคำว่าจบจุดตึ้งๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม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 
คือเหมือนกับ YouTube เนี่ยสามารถตรวจจับเจอได้และยิ่งที่หนักเลยก็คือ TikTok นะ TikTok เนี่ยสามารถตรวจจับคำพวกนี้ได้หมดเลย
อืม
ที่สื่อไปถึงการที่แบบทำตัวทำตัวเองหรืออะไรทำนองนั้นอ่ะเออคือไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม
อืมอืมอืม
เอ ไอ ของ TikTok เนี่ยฉลาดมากเลยนะก็เลยพยายามหลีกเลี่ยงเป็นคำว่าคอตตเพราะว่าใน TikTok ส่วนใหญ่เขาจะใช้คำนี้กัน
แต่เอาจริงๆเนี่ยมันก็ทำให้เราก็รู้สึกว่าเออมันก็มันก็เล่ายากขึ้นเนาะเพราะว่าเพื่อนๆบางคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงไม่พูดไปตรงๆเลยนะคะเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลหนึ่งเนาะที่เราก็พยายามจะแบบว่าให้มันซอฟต์ลงไม่ดูรุนแรงเกินไปรวมถึงแบบพยายามหาคำทดแทน
อืม ใช่แล้วก็ตอนนี้เนี่ยคลิปนี้เนี่ยเราก็ลงมาใน TikTok เนาะอย่างที่บอกทุกคนไปเราก็หลีกเลี่ยงในการใช้คำว่าคอตตก็ถ้าใครที่แบบอยากจะฟังพวกเราในช่องทางอื่นก็มีเนาะ
อืม
TikTok
ใช
ลึกลับจับมาเล่า Facebook ลึกลับจับมาเล่าแล้วก็
่
Spotify ลึกลับจับมาเล่านะครับ
โอ้ใช่แล้วนะคะสำหรับบางคนเนี่ยอาจจะแบบว่าอยากฟังแค่เสียงนะคะก็ไป Spotify ก็ได้เหมือนกันนะคะเรียกได้ว่ามีหลายช่องทางนะคะให้ติดตามกันเลยแต่สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ฟังใน YouTube เนาะแล้วฟังจนมาถึงตอนจบแล้วนะคะยังไม่กดไลค์กด Subscribe เนี่ยก็อย่าลืมกดเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับสำหรับใครที่มันไม่แจ้งเตือนก็ช่วยกดปุ่มกระดิ่งรีใหม่อีกรอบกันด้วยนะแล้วก็ก่อนจะลากันไปเนี่ยพวกเราต้องขอขอบคุณน้ำดื่ม ซี ทู ด้วยนะครับดื่มน้ำดื่มคุณภาพและยังรักโลกไปกับ ซี ทู น้ำดื่มที่สามารถรีไซเคิลได้ทั้งฝาขวดและก็ฉลากพี่แจ็คนะครับมาในราคาขวดนี้เนี่ยเพียงแค่เจ็ดบาทเท่านั้นถ้าแบบสิบสองขวดเนี่ยแค่หกสิบเก้าบาทเรียกได้ว่าถูกและคุ้มค่ามากๆเป็นน้ำดื่มคุณภาพที่ไดมอนด์กับฝนเลือกนะครับ
อืม แล้วก็อย่าลืมนะคะเข้าไปกดไลค์กันได้นะคะใน ไอ จี ของ See True นะตอนนี้เขามี ไอ จี แล้วนะคะ
ซี ทู by C Drink นะครับไปติดตามกันได้จำได้แล้วเนี่ย
อืม
เก่งมาก
อืม
<laughs> โอเคก็ขอบคุณทาง ซี ทู และขอบคุณทั้งเพื่อนด้วยนะครับที่ติดตามมาจนถึงตอนจบคลิปในวันนี้กันแล้วก็ฝากไปติดตามรายการลึกลับจับมาสปอยนะครับในวันพุธนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องใหม่แล้วซึ่งจะเป็นเรื่อง
ว้าวบ้านวิกลคนประหลาดสองค่ะแต่แด
ใช่แล้วนะครับก็ไปรอติดตามกันได้เลยสำหรับใครที่เป็นแฟนนิยายตอนที่น้ำมันเคยเล่าบ้านวิกลหนึ่งเนาะตอนนี้ไดมอนด์ก็ยกรายการนี้เนี่ยให้กับน้องฝนไปเล่าแล้วเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาอ่านหนังสือ
ค่ะ โยโยนกันอย่างนี้เลยนะ
อ้าวก็ไม่ค่อยมีเวลาอ่านหนังสือไงก็ยกให้ไปเลยอ่ะอยากชอบอ่านหนังสือใช่ไหมนั้นทำแล้วกัน
เออ ได้ ได้เลยนะคะเอาจริงๆนะเพื่อนๆคือมันมีอีกเรื่องนึงก็น่าสนใจนะที่เป็นฆาตกรไซโคพาธนะคะอันนั้นก็จบแล้วนะคะตอนนี้คือมีคิวรอเยอะมากเลย
ใช่แล้วนะครับก็ถ้าไว้ขยันเนี่ยก็อาจจะแบบลงอาทิตย์ละสองอีพีเออมันจะได้จบเร็วๆ
สอง อีพีอืม ได้เลยนะคะเพราะว่าเล่มใหม่รอต่อคิวแล้วนะจ๊ะสปอนหนังสือเข้าได้นะคะ
กำลังจะพูดเลยบอกว่าสปอนหนังสือเข้าได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยรีวิวให้ปริซึมไปหลายเล่มแล้ว
<laughs> เต็มบ้านตอนนี้ <laughs> ตอนนี้นิยายฆาตกรรมเต็มบ้านนะคะบางคนนี่ก็มองว่าแบบเฮ้ยแบบเราดูไม่น่าเป็นคน
เออ
หน้าตาไม่น่าเป็นคนอ่านหนังสือฆาตกรรมนะคะโอ้โหตอนนี้ฆาตกรรมเต็มบ้าน
เพิ่มโง่เฮงให้มันดูโหดไง
เออเพิ่มโหงวเฮ้ง <laughs> เอออันนี้ดูใจดีเกินเนาะ
เออมันจะได้ดูโหดขึ้นหน่อย อย่าลืมนะครับ อย่างที่น้องฝนบอกว่าฝากติดตามกันด้วยสำหรับทุกรายการแล้วก็ทุกช่องทางของพวกเรานะครับ แล้วว่าเดี๋ยว อี พี หน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรเนี่ยก็มารอติดตามกันได้
ใช่แล้วสำหรับวันนี้เราต้องลาไปก่อนนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ
สวัสดีครับ